เสียงลมพลิ้วผ่านโอเย็นสบาย กลางคืนดาวพร่างพรายฟ้าไกลห่วง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปรู้จักกับบุคคลหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเขา หรือแนวคิดของเขาก็ตาม เขาเป็นนักเขียน นักพูด และอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จากความเข้าใจลึกซึ้งของเขาในเรื่องจิตสำนึก จิตวิญญาณ และความเชื่อมโยงระหว่างกันของจักรวาล ชื่อของเขาก็คือ Matías De Stefano ผู้ถ่ายทอดปรัชญา อาเตอร์ตุมติ หรือสวรรค์บนดิน ซึ่งเขาบอกว่าแผนนี้เนี่ยกำเนิดขึ้นในอาณาจักรแอตแลนติสเมื่อ 13,000 ปีก่อน และดำเนินการเรื่อยมาจนถึง 5,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยมีการเปลี่ยนชื่อและภาษาหลายครั้ง และเขาก็อ้างว่าระลึกชาติได้ว่าเคยเกิดในสมัยแอตแลนติสสมัยรุ่งเรือง และไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่ยังจำได้อีกหลายๆภพหลายชาติที่เกิด มาถึงตรงนี้บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ย พวกนี้ใหม่กะหลอกลวงแน่ๆ ก็คิดแบบนั้นก็ไม่ผิดครับ แต่อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่ช่องเรานำมาลงเนี่ย เราคิดวิเคราะห์และกลั่นกรองมาให้แล้วส่วนหนึ่ง แต่ก็เราก็ไม่ได้ว่าเราถูกเสมอไป อาจจะผิดก็ได้ เลยอยากให้ลองฟังไปด้วยกันก่อน แล้วค่อยตัดสินอีกทีก็ไม่สาย แต่รับรองว่าไม่เสียดายค่าเน็ตแน่ๆ สิ่งที่เขาทำครับ คือการเป็นวิทยากรและการออกรายการต่างๆ เขียนหนังสือ ไปถึงมีซีรีส์รายการทีวีของตัวเองบนช่องไกอา ซึ่งถือเป็นอีกช่องคุณภาพสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ คือเรื่องลึกลับเทคโนโลยีจากอดีต หรือพลังงานจากอวกาศ ทั้งหมดครับที่เขาทำก็เพื่อต้องการเผยแพร่ในเรื่อง การใช้จิตสำนึกและการพัฒนาสังคมของมนุษย์ เพื่อรับแสงจากจักรวาล เช่นเดียวกับพืชที่สังเคราะห์แสงและเปลี่ยนแสงเป็นสสาร หมายถึงหน้าที่ของมนุษย์ในการเปลี่ยนแปลงระบบสังคมของเราอย่างมีสติตามวิวัฒนาการตามธรรมชาติของจักรวาล ซึ่งริเริ่มโดยบรรพบุรุษชาวแอตแลนติสของเรา และเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องรักษาให้คงอยู่เพื่อการพัฒนาที่ลื่นไหลของคนรุ่นต่อไป โดยเริ่มครั้งแรกครับ เมื่อเขาอายุ 12 ปีในห้องเรียน เมื่อครูเนี่ยสอนเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็หยิบรูปพีระมิดมาให้ดู จากนั้นก็เหมือนมีแสงขึ้นในหัวเขาครับ แล้วเขาก็มองเห็นในหัวเนี่ยเป็นรูปพีระมิดสีขาว เป็นพีระมิดอันเดียวนะครับ ไม่สามอันเหมือนปัจจุบัน รอบๆก็เขียวด้วยต้นไม้ ไม่ใช่ทะเลทราย เห็นสิงโตสีแดงที่เผชิญหน้ากับเขาในตอนนั้น จากนั้นความทรงจำต่างๆ และภาพเก่าๆ ก็ค่อยทยอยหลั่งไหลเข้ามา โดยเริ่มจากภาพแรกนั่นแหละครับ จากข้อความเหล่านี้ครับ ก็พอที่จะตรงกับข้อมูลที่พอรู้มาว่าพีระมิดในสมัยก่อนเนี่ยถูกหุ้มด้วยหินปูนสีขาว และถูกขัดจนมันแวววาว สะท้อนแสงพระอาทิตย์ และทะเลทรายเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจีนะครับ มีน้ำไหลผ่าน แล้วก็เคยมีคนเจอซากกระดูกปลาวาฬในทะเลทรายด้วย ส่วนสิงโตสีแดงเนี่ย คิดว่าอาจจะเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือเปล่า เพราะว่าสิงโตที่มีแผงคอสีดำแซมสีน้ำตาลเข้มเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่พีระมิดอันเดียวเนี่ย อันเนี้ย ไม่ค่อยเข้าใจ แต่คิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นอันแรกมั้ง อ่ะไปต่อครับ ในตอนแรกๆครับเขาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นความทรงจำเก่า นึกว่าเป็นแค่ภาพจินตนาการที่ผุดขึ้นในหัว จนอายุ 16 ครับ ก็บอกให้แม่พาไปหาจิตแพทย์ เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ปกติ จนอายุมา 17 หรือ 18 ก็เริ่มได้รู้จักพูดคุยกับกลุ่มคนที่ศึกษาเรื่องของโลกยุคโบราณอย่างจริงจัง และสิ่งที่เขาอธิบายบอกเล่าถึงภาพที่เห็น นั่นก็ช่วยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ย เข้าใจในโลกยุคโบราณ ที่ศึกษากันมาตั้งนานเนี่ยมากขึ้น เหมือนได้ปฏิปต่อบางเรื่องที่ไม่เข้าใจให้ได้เข้าใจมากขึ้น เขาก็เริ่มมั่นใจแล้วครับว่าเขาไม่ได้บ้าและมันได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆ ไม่งั้นคนพวกนี้คงจะบ้าเหมือนเขา เพราะทุกอย่างมันถูกเข้าใจไปในทางเดียวกันหมดเลย เขาอธิบายว่าเด็กหลายๆคนมักจะสัมผัสบางสิ่งได้ในช่วงหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ไม่มีตัวตน หรือบางสิ่งบางอย่างจากในอดีต แต่แล้วก็มักจะโดนปิดกั้นโดยผู้ปกครอง เพื่อน โรงเรียน ที่พยายามบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องจริง พยายามให้ตัดความคิดเรื่องแบบนี้ จนที่สุดการเชื่อมต่อก็จะค่อยๆสั้นลง และสูญหายไป แต่สำหรับเขาแล้วครับ มันไม่ได้หายไปเลย แต่กลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจเป็นเพราะครอบครัวของเขา ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเลย จึงไม่โดนชักนำจากอะไรทั้งสิ้น ถึงจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเล่า แต่ก็ไม่คิดว่าเขาโกหกเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาใครมาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอาจผิดปกติหรือเปล่า ควรจะเอาไปรักษานะ ครอบครัวจึงปกป้องเขา และปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ตลอดมา ซึ่งเพื่อนหรือคนรอบตัวเนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่าเขาผิดปกตินะครับ เพราะถึงแม้เขาจะเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆ แต่ก็ ไม่หลุดไปจากโลก เข้าใจว่าต้องไปเรียน เข้าใจกฎและการอยู่ร่วมกันคนอื่น ไม่โกรธหรือโมโห เวลาคนอื่นมาหาว่าเขาบ้า อีกทั้งยังรับมือได้เป็นอย่างดี ทุกคนจึงคิดว่าเขาเป็นแค่คนที่มีจินตนาการสูง และเชื่อมั่นในจินตนาการของตัวเองเป็นอย่างสูง ซึ่งเขาก็ปล่อยให้คนพวกนี้คิดไปอย่างนั้นครับ แต่สำหรับเขาแล้วเนี่ย พลังลึกลับบางอย่างในตัว ได้สอนให้เขารับมือกับเรื่องพวกนี้ สอนให้เข้ากับคนอื่นได้ง่าย สอนให้เรียนรู้สิ่งรอบๆตัว และเรื่องราวต่างๆ เช่น ที่มันเป็นแบบนี้เพราะเคยเกิดแบบนั้น หรือทำไมต้องมีสิ่งนี้ และแม้แต่กระทั่งสอนการบ้าน ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็อธิบายไม่ได้ครับว่า เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคืออะไร คล้ายๆกับการตื่นรู้แต่มีคนช่วยในสมอง เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความตั้งใจตั้งแต่ในชาติที่ผ่านๆมาว่าจะเก็บความทรงจำทั้งหมดไว้ แต่พอมาเกิดใหม่แล้วลืมไปก็จะมีพลังงานบางอย่างในตัว มากระตุ้นให้เขาจำสิ่งต่างๆได้ ซึ่งบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมเขาถึงจำได้เป็นแค่บางช่วง สิ่งที่เขาจำได้มักจะเป็นบาดแผลในใจมาจากชาติก่อน เช่น เคยถูกข่มขืนที่โรมในหมู่บ้านที่ห่างไกล เคยเป็นคุณยายในชาติหนึ่ง เป็นนักรบเกาหลี เป็นนกในแอฟริกา และเรื่องราวในสงครามและความเจ็บปวด หลายเรื่องราวเขาก็ไม่ได้เอามาเล่านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็น ซึ่งเขาก็เคยถามสิ่งที่อยู่ในตัวเขานะครับว่าทำไมเขาจะต้องจำได้แต่เรื่องเจ็บปวด ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่า อารมณ์เป็นตัวทำให้ฝังในความทรงจำ ถ้าไร้ซึ่งอารมณ์เหล่านี้ก็จะตั้งจิตเพื่อนึกถึงอดีตไม่ได้เลย และพอเริ่มจากอารมณ์ตรงนั้น ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า ภาพต่างๆก็จะตามมา ภาษา ความรู้ วัฒนธรรม สิ่งต่างๆก็เห็นชัดขึ้น มาจากอารมณ์เป็นต้นเรื่อง และก็มาถึงเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ในชาติหนึ่ง เขาเคยเกิดเป็นโฟตอนหรืออิเล็กตรอนด้วย ซึ่งเขาบอกอีกด้วยว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ งงสิครับ เกิดเป็นอิเล็กตรอน อ่ะ มาฟังเขาอธิบายกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่าอิเล็กตรอนคือขั้วลบของคลื่นเสียง ส่วนโฟตอนคือขั้วบวก เมื่อมาเชื่อมกันณความถี่หนึ่งที่เสถียร มันจะสร้างความทรงจำ ไม่จำเป็นต้องเป็นความทรงจำเหมือนของพวกเรา แต่มันเป็นแบบทุกอิเล็กตรอนเนี่ยเชื่อมต่อกันหมด แล้วมันสร้างพลังงานที่เหมือนได้รับการกระตุ้นให้รับรู้ต่อๆกันทุกอย่าง เขายกตัวอย่างของคนเวลาไปสนามฟุตบอลแล้วเล่นเวฟ หรือการชูมือขึ้นต่อกันไปเรื่อยๆ ทำให้ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว แต่จริงๆแล้วทุกอย่างอยู่ที่เดิม เพียงแต่ส่งพลังงานบางอย่างต่อกันไป เขายังพูดถึงเกี่ยวกับเทพเจ้าและโฟตอนว่า ความหมายของเทพเจ้าของพวกเราจริงๆแล้วก็คือผู้ที่นำแสงสว่างมาให้ ไม่ว่าจะเป็นซีอุส จูปิเตอร์ หรือใครก็ตาม ฉะนั้นพระเจ้าก็อยู่ในทุกที่เหมือนโฟตอน ส่วนพระอาทิตย์ก็เช่นกัน ผู้คนนับถือในฐานะผู้นำแสงสว่าง ไม่ว่าจะไปไหนก็ต้องใช้พระอาทิตย์นำทาง พระอาทิตย์ เทพเจ้า ก็คือสิ่งเดียวกัน นั่นคือแสงสว่าง และในยุคเรา เราก็ใช้ network นำทางในแทบจะทุกๆอย่าง ฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นเทพเจ้าในยุคเราเช่นกัน เรื่องสุดท้ายที่หลายคนอยากรู้ก็คือ เขาใช้เทคโนโลยีอะไรสร้างพีระมิด เขาบอกว่าในสมัยนั้นเทคโนโลยีก็คือตัวเราเองนี่แหละเป็นเทคโนโลยี คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ โดยใช้ธาตุทั้งสี่นั่นก็คือดินน้ำลมไฟ จะมีโรงเรียนให้เด็กๆเข้าเรียน และถูกคัดเลือกให้เรียนตามธาตุที่ถนัด ซึ่งทุกคนก็จะพัฒนาไปตามธาตุ คำว่าพัฒนาเทคโนโลยีนั่นก็คือการพัฒนาตัวเองให้ใช้ธาตุเก่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใช้พลังงานนั้นอย่างเช่น ใช้น้ำตัดหิน ใช้เสียงเพื่อยกหินเป็นต้น ก็จริงๆแล้วเยอะกว่านี้มากครับ ทั้งเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆ ที่ทั้งเขาและคนที่ติดตามเข้าไปทำกิจกรรมได้พบเจอ และเรื่องเกี่ยวกับจักระต่างๆ สำหรับใครที่ไม่เก็ตแล้วก็ไม่สนใจก็คิดว่าดูเล่นแก้เซ็งไปนะครับ ส่วนใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมก็เชิญไปตามมาได้เลยครับ แค่พิมพ์ชื่อเข้าไปใน Google รับรองเพลินครับ สุดท้ายครับ ส่งท้ายกับเพลงที่เดเซฟานโนร้อง เป็นเพลงที่มาจากยุคแอตแลนติส ร้องถึงธาตุทั้ง 4 เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ตัวเต็มไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ If you don't know, now you know.
Penye wase sorama Wasote tumetet ma Irfise hire prialan mas Irfire che stolle firama.